เอาละครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival นะครับ The Center นะครับผม เดี๋ยวภารกิจของเราในวันนี้นะครับ เราจะไปพาไดโนเสาร์นะครับที่อยู่ที่เกาะลอยฟ้านะกลับมาบ้านให้ได้ครับ แล้วก็ต้องกลับมาอย่างปลอดภัยด้วยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวพาหนะที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นชมพู่แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ครับซาร่าครับยังอยู่ครับ มีน้องๆถามถึง แล้วก็มังกรน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อเป็นมารีแล้วนะครับ ให้ใช้ชื่อเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับ จะได้ไม่ลืมกันโอเค ไปกันเลยครับ airdrop สีเหลืองอันนี้ก็กำลังลงมานะครับ แต่ว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ จัดไปก่อน เป็นการ อุ่นเครื่องนะครับสำหรับพวกไดโนเสาร์พวกนี้ครับ นี่คือการซ้อมๆของชมพู่นะครับผมขอบอกเลยว่าชมพู่นี่โหดสุดๆดวลกันตัวต่อตัวกับวอร์เดนก็ยังได้ครับตัวนี้เขาบอกเลยว่าสู้วอร์เดนได้แน่นอน เฮ้ยอะไรวะ โดนอะไรตายวะ อาราดิโอบัตมาเธอโอ้โหเสียใจด้วยเพื่อนพี่ไม่เห็น ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็มาถึงเกาะลอยฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบินหากองทัพของเราว่าอยู่บริเวณไหน น่าจะอยู่ทางด้านนี้แหละ ก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับ ตัวไหนไม่เกี่ยวก็ตายไปก่อนเลย ตายไปให้หมดเลย หาไม่ค่อยเจอเลยไปไหนหมดวะ นี่อะไรเนี่ย ทำอะไรกัน ตายไปมี Prime Alpha Sabertooth ด้วยเหรอ ทีเดียวตายเลยครับ ไม่น่าเชื่อครับผมว่า damage ของชมพู่เราจะแรงมหาโหดขนาดนี้ จำไม่ได้แล้วว่าผมทิ้งกองทัพเราเอาไว้ตรงไหน ไม่เจอจริงๆ เกาะมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ อยู่ไหนเอ่ย แสดงว่าเกาะนี้ต้องใหญ่มากๆ เราบินมารอบหนึ่งไม่เจอครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะไม่เจอ นี่วนมาที่เดิมแล้วนะ ยังไม่เจอเลยครับ มันชักจะยังไงยังไงแล้วเนี่ย ฮะ หายไปไหนกันวะ เอาอยู่นี่เอง โอ้เวรกรรม ไปมองทางด้านนู้นอยู่ไม่ได้มองทางด้านนี้ไม่เห็นเลย โอเค ทุกตัวยังอยู่ปลอดภัยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันทำอะไรกัน แดกเข้าไป โอ้โห แดกไดโมโคดอนครับ เลเวล100กระจุยกระจายครับ ตอนนี้นะครับทีเล็กหินเราเดินหน้าลุยแล้วครับผม ตัวนี้จะให้ชื่อว่าเดอะล็อกนะครับ มีน้องๆเขาเสนอมาแล้วก็ค่อนข้างจะเหมาะสมเลยทีเดียวครับ จัดไปเดอะล็อกลุยเลยฆ่ามันให้หมด ด้านหน้าลำแสงตรงนั้นน่าจะตายแล้วเมื่อกี้เราเผาไว้แล้วรอบนึง ไม่เหลือซาก ตายหมด โอเค เดี๋ยวลงจอดเลยแล้วกันครับ ใส่ที่ขี่ให้แต่ละตัวกันเลยดีกว่า ตัวแรกครับเสือพิษ เตรียมตัว เสือพิษนี่จะให้เป็นสาย damage เลยนะครับ โอ้อัพได้แค่ขั้นเดียวแสดงว่าไอตัวนี้ไม่ได้ฆ่าตัวอะไรเลย แล้วก็ตัวที่2เป็นแมงป่องน้ำแข็ง จัดไป อัพน้ำหนักไปก่อนเลยครับจะได้ขี่ได้แค่495เท่านั้น ตัวที่3ทีเล็กหินนะครับ น่าจะฆ่ามาหลายตัวเลยครับดูจากของที่อยู่ในตัวแล้ว ที่ขี่ไปเลยน้องจัดไป damage ตอนนี้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอัพน้ำหนักไปแล้วก็เลือดไปครับ เลือดไป1 ล้านเลยแล้วก็ speed โอเคเอาเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้มันด้วยครับ ชื่อของมันก็คือ The Rock นะครับผม โอเค แล้วก็ raptor น้ำแข็งอยู่ไหนเอ่ย โอเคครับตอนนี้ก็เจอ raptor น้ำแข็งนะครับมันมาไกลกว่าเพื่อนเลยครับมันเดินมาถึงนี่เลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคึกอะไรนะถึงได้เดินมาไกลขนาดนี้ ใส่ที่ขี่ให้มันกันก่อนเลยครับแล้วก็ อัพน้ำหนักไปก่อนเลย ตอนนี้ผมก็สามารถที่จะขี่ raptor น้ำแข็งได้แล้วนะครับแล้วก็เลือด เอาไปที่ 100,000 ก่อนแล้วกันแล้วก็ speed ตามด้วย damage ครับ damage เอาไปที่ 5,000 โอเค 5,000 พอดีเลยครับก็เดี๋ยวตัวที่ผมจะขี่นะครับก็คือไอ The Rock นะครับทีเล็กหินตัวนี้แหละแต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือว่า เราจะไปยังไงให้ทุกตัวปลอดภัย เอาไงดีเอ่ย กระโดดลงไปเลยไหมอ่ะ คือตอนนี้ถ้าเรากระโดดลงไปด้านล่างนะครับผมก็จะไปเดินขึ้นทางด้านบนทางนู้นนะครับผม โอเคเอาเป็นว่าลงทางนี้เลยแล้วกันครับทุกตัวลงมาทุกตัวเร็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 ว ลงมาเร็วตามมายัง <laughs> ตามมาหมดแล้ว <laughs> โอ้แม่งโคตรเท่เลยว่ะ เป็นอะไรที่เท่แบบสุดๆ ตอนนี้ก็กระจัดกระจายกันเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งแล้วทีเล็กเราโคตรช้าเลยว่ะ โอ้โห ครบยังเนี่ยมี raptor น้ำแข็งแมงป่องเสือโอเคครบแล้วครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับไม่ได้มีแค่เราครับยังคงมีทีเล็กนะครับตกลงมาด้วย1ตัวนะครับผม โอ้โหเป็นการผจญภัยที่มันเลยทีเดียวครับ แต่ผมค่อนข้างจะว่ายน้ำช้านะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีไอ้หลามนะครับมากินด้วยโอ้โหมันต่อตูดอยู่ หาย โอ้ยเซเบอร์ทูธตายไปก่อนแล้วครับโอ้โห อะไรวะ มีผู้เสียชีวิตไปแล้วครับ เซเบอร์ทูธนะครับธาตุพิษ ตายไปได้ยังไงไม่รู้ครับผมโอ้โห ว่าแล้วจะมีการสูญเสียครับ มันเป็นการเดินทางที่แบบว่าไกลเกินไปไง ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุดที่ปลอดภัยแล้วครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปจับเซเบอร์ทูธธาตุพิษกันใหม่เลยดีกว่าไอตัวที่ตายไปแล้วเมื่อกี้ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไดโนเสาร์นะครับมาพักไว้ตรงนี้ก่อน ไอ้หลาม กูแดกไอ้หลามตัวนี้ก่อนแม่งมึงอย่าเสือกอย่าเสือก ตายไปซะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาที่ขี่ด้วยครับอุตส่าห์ทำมาแล้ว ประงาดมากๆเดี๋ยวขอเก็บทีเล็กไว้ตรงนี้ก่อน เอาละตอนนี้ทุกตัวปลอดภัยแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่ไปเก็บ saddle นะครับแล้วก็ไปจับเสือธาตุพิษอีกหนึ่งตัวนะครับผมโอเค เอาละครับตอนนี้ผมก็มาหานะครับซากศพเสือของเราเจอแล้วนะครับโอ้โห เดี๋ยวโอ้โหอะไรวะ แม่งตายอย่างน่าสงสารเลยครับดูดิ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาตามหาเสือพิษกันต่อนะครับผม ยังไงเราก็ต้องกลับไปให้ครบนะครับเรามีเสือพิษเราก็ต้องเอาเสือพิษกลับไปด้วยตัวที่ตายเมื่อกี้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจับใหม่เลยครับผม จัดไปตัวไหนที่ไม่เกี่ยวก็ตายไป น่าจะหาได้ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าผมมากี่ครั้งก็เจอตลอดนะครับ ไม่มีครั้งไหนเลยที่หาไม่เจอ มีเยอะมากๆ ตอนนี้ยังไม่เห็นครับ เราอาจจะได้ตัวที่โหดกว่าเดิมครับผม เหมือนผมจะเห็นเขียวๆแวบๆแถวๆนี้ใช่หรือเปล่า ตาฝาดหรือเปล่า ไม่มีน่าจะตาฝาด วนสักรอบสองรอบนะครับเดี๋ยวก็เจอ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็เจอเสือพิษแล้วนะครับตัวนี้เลเวล507นะครับผม ขณะนี้กำลังลุยกับอาเจนทวิตอยู่นะครับเมื่อกี้ผมก็ส่องกล้องไปแล้วครับโอ้ยโดนพิษครับผม ตัวนี้สบายๆมากๆครับ ชิวๆเจอแค่หอกก็พอแล้ว หอกพิษของเราแรงอยู่ครับผมเดี๋ยวปล่อยให้มันลุยกันไปก่อนครับตอนนี้เราอยากเข้าไปแจมครับ เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลยเพื่อนนั่นแหละ กัดชมพู่ไปดีมากไอ้น้อง ให้มันกัดชมพู่ไปครับชมพู่แทงเราตอนนี้สลบเหมือดไปแล้วครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ยาเขียวไปเลยครับ sedative narcotic เรามีอยู่ ไปหนึ่งถัง จัดไป เอาเนื้อธรรมดาไปแล้วก็เนื้อน่องไป เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง taming ได้แค่70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าโดนไอ้นกตัวนี้จิกอยู่นะครับผม อุ้ยเกาะแตกชิบหาย ทำไมเกาะมันแตกได้อย่างนี้วะเนี่ย ไปซื้อเสื้อผ้าที่สำเพ็งมายังทนกว่านี้เลยเวนเอ้ย เกาะบ้าอะไรวะ ไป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 ออกจากตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแม่งเสือกูตาย จัดมาเรียบร้อยกระจุย ได้หรือยังเอ่ย ทำไมขึ้นยากขึ้นเย็นอย่างนี้ไอ้น้อง เกือบได้แล้วครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เลเวลกลายเป็น610แล้วนะครับ ค่าพลังของมันก็จะมีเลือด 4,812 น้ำหนัก 564 นะครับเฮ้ยตัวอะไรวะแทงไป แทงไปมาดิมาดิล่วงไปนั่นแหละแดกมันไปเลยฆ่ามันให้ตาย ไอเสือตัวนี้จะต้องเป็นสาย damage นะครับ ถึงมันจะเป็นธาตุพิษผมก็จะให้มัน damage เยอะๆไปก่อน มึงไม่กัดมันให้ตายว่าโอ้โห จะไว้ชีวิตมันทำไมที่ขี่ไป กัดไปกัดไปกัดให้ตายนั่นแหละจะได้อัพน้ำหนักได้ น้ำหนักไป1ขั้นแล้วก็เลือด ตามด้วย damage damage รัวๆเลย แล้วก็ speed รอบนี้เสือเราไม่ตายแน่นอนครับขอบอก เราจะได้กลับบ้านพร้อมๆกันนะครับอย่างปลอดภัย เข้ามาเลยตายกระจุยไป ไปชมพู่ไปได้เวลากลับบ้านกันแล้ว สภาพเราตอนนี้โคตรทุเรศเลยครับ แตกหมดครับเหลือแต่กางเกงยังดีที่ยังมีกางเกงใส่ ลงทางนี้เลย ชมพู่ตามมายังเนี่ย ชมพู่มาแล้วครับกระโดดลงทางนี้เลยแล้วกันไป ไอ้หลงไอ้หลามกูแดกหมดแน่รอบเนี้ย โอ้แสงสวยงามครับสีสันสดใสมากมาย นี่ครับผมโอ้โหโคตรเท่ อะไรจะเท่ปานนี้เสือพิษนี่สวยมากๆเลยขอบอกสวยสุดๆ เดี๋ยวเราต้องคอยระวังไอ้หลามให้ดีเลยครับ ไอ้หลามกัดแรงมากๆแล้วแมงป่องไปไหนวะ แมงป่องยังอยู่บ้างยังอยู่ครับทุกตัวยังอยู่ โอเคก็เดี๋ยวจากตรงนี้นะครับ ผมจะขี่เดอะล็อกไป พวกเรา กลับบ้านกันดีกว่า มาขึ้นทางนี้เลยไอ้น้อง ตามมาตามมา เอาละครับผมขณะนี้นะครับผมก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับแล้วก็มาติดก้อนหินก้อนนี้นะครับไม่สามารถออกได้นะครับผมก็เลยสร้างนะครับทางเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาต่อตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับจุดอื่นวางไม่ได้นะครับต้องวางจุดตรงนี้ ก็สามารถที่จะทำให้เรานะครับขนย้ายไดโนเสาร์ออกไปได้ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับโดยการเอาทีเล็กตัวนี้นะครับออกไปก่อน ไปเลย ก็เดินขึ้นทางด้านนี้ได้เลยครับนี่เลยครับ แค่นี้ก็ออกได้แล้วครับผมเราก็จะเอาทีเล็กมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ กินข้าวก่อน โอเค ก็ทยอยลำเลียงขึ้นมาทีละตัวนะครับผมไม่ต้องรีบ เพราะว่าไอ้พวกนี้ถ้าให้มันเดินเองบางครั้งมันจะโง่นะครับ เราต้องช่วยมันหน่อย ตามด้วยเสือ เรียบร้อย แล้วก็แมงป่องต่อเลย แมงป่อง level up แล้วเดี๋ยว up speed ให้แมงป่องเลยดีกว่าแมงป่องเดินช้ามากๆขึ้นไปขึ้นไป ก็ขึ้นมาได้แบบสบายๆมากๆครับผมก็ไม่เข้าใจคนสร้างเหมือนกันว่ามันจะเอาก้อนหินก้อนนี้มาขวางไว้ทำไม ขวางทำบ้าอะไรของมันก็ไม่รู้ครับเกะกะ มันอาจจะให้คนวางบ้านตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้สร้างบ้านได้หรือเปล่าถ้าสร้างบ้านได้มันก็น่าจะสวยไงแล้วก็ยื่นลงไปทางนู้นอ่ะ ยื่นออกไปหน่อยๆนะครับ แต่มันคงยื่นไปไม่ได้เยอะเพราะว่าเราไม่มี foundation นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ทุกตัวนะครับมาเรียงอยู่บนยอดเขาเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ขี่เจ้าเดอะล็อกไป เดี๋ยวหล่น ขี่เดอะล็อกไปเลยครับ เอาละทุกตัวตามมา บ้านเราอยู่ทางไหนวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เรามาโผล่ทางไหนแล้วครับ รู้แต่ว่าไดโนเสาร์ที่อยู่บริเวณนี้เยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอนก มากมายไก่กองเลย แมงวันแมงปอมีหมดครับ จัดไปจัดไปจัดไปเฮ้ยอะไรเนี่ย มีบัตรมาเทอร์สีแดงด้วยครับ อุ้ย ไม่รู้เลเวลเท่าไหร่อย่าให้ลูกมันเลเวลพันนะเลเวลพันชัวร์เลยครับโอ้โหใช่ป่ะโอ้เลเวล150โชคดีหน่อยครับ เหยินลุยเลยเหยิน ไม่ใช่เหยินดิ ชมพู่ ชมพู่ฆ่ามันชมพู่ จัดไปจัดไป เตรียมตัวตายได้เตรียมตัวได้บัตรมาเธอ กัดหนักๆอุ้ยกระเด็นเลยว่ะโอ้ยตายแมงป่องตายไปแล้วครับหนึ่งตัว ไม่โคตรโหดเลยว่ะบัตรมาเธอตัวนี้ เรียบร้อยครับตายไป โอ้โหไดโนเสาร์เราหลับละเลนะหน้าเลยครับ สูญเสียแมงป่องไปหนึ่งตัวนะครับผม โอ้โหเป็นการเดินทางที่แบบว่า มันค่อนข้างจะยาวนานแล้วก็ยาวไกลอ่ะมันไม่ปลอดภัยครับ เดี๋ยวอย่ามาฆ่า raptor กูอุ้ยแม่งมาอีกแล้ว อะไรจะเยอะแยะปานนี้ จะรอดจากตรงนี้ไปได้หรือเปล่าเนี่ย โชคดีที่ว่าเราอัพเลือดให้เสือไปแล้วนะครับ ไม่งั้นเสือเราก็น่าจะตายไปด้วย โอ้โห damage มันโคตรแรงเลยพวกนี้ ตายไปหมด raptor หลับยาวเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลานานหน่อยครับกว่าจะถึงบ้านเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับตอนนี้ก็พากองทัพนะครับเดินฝ่าป่าที่โหดร้ายมาแล้วนะครับแล้วก็ใกล้จะถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะฝ่าออกมาได้ เหนื่อยเลยครับในนั้น ศัตรูมันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มันมองไม่ค่อยเห็นด้วยไง ก็เดี๋ยวจากจุดนี้นะครับเราจะใช้เสือต่อเลยครับผม จัดไปทีเล็กลุยไปฆ่ามันฆ่ามันให้หมด ลุยอาละวาดเลยพวกเราลุย ตอนนี้ผมสั่งอาละวาดแล้วครับ มาทุกตัวตามพี่มาน้อง จากตรงนี้จะปล่อยให้ทุกตัวเป็นอิสระนะครับแล้วก็ลุยฆ่าได้อย่างเต็มที่ ตามมาเลยตามมาเลย ลุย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 ไป เสือเราก็ไม่ธรรมดานี่หว่าใช้ได้เดี๋ยวมาขี่เสือบ้างดีกว่าครับอุ้ยโอ้โหกระซึกกระซึก มาขอลองขี่เสือหน่อยดิเป็นไงบ้าง โอ้เท่ใช้ได้นี่หว่าเสือเราก็เท่ใช้ได้ครับ กัดแรดดูดิทีเดียวตาย แรดเลเวล500กว่าๆครับเฮ้ยน้ำหนักเกินเดี๋ยวเสือเราทำไมน้ำหนักเยอะอย่างนี้วะเนี่ย อัพ damage อัพเลือดไปด้วย เลือดไปที่500,000แล้วก็ speed เดี๋ยวเสือไปเล่นบ้างดีกว่าครับ เลเวลก็ยังได้อีกหลายขั้นเลยครับตอนนี้ มาอู้เริ่มไวเลยครับ อัพ speed ไปแป๊บเดียวไวเลยครับผมโอ้โหพอมาถึงตรงนี้อาละวาดกันเละเทะตุ้มเป๊ะหมด ถ้าเราเซตไดโนเสาร์นะครับ aggressive ไว้1ตัวทุกๆตัวก็จะอาละวาดเลยนะครับผมจัดไปเพื่อน เป็นไง ทุกตัวมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วครับ โอเคพวกเราอยู่นี่เลย เอาเราเป็นอิสระได้ตามสบาย เดี๋ยวเราพาเสือไปเล่นต่อ เสือตัวนี้ถึงจะเป็นธาตุพิษแต่ว่า damage มันมหาศาลอย่างนี้ยังไงมันก็กัดทีเดียวตายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมชอบสีสันมันไง อยากจะให้มันเป็นสายบู๊มากกว่า จัดไปเพื่อนอาละวาดฆ่ามันให้หมดเลย ทางด้านนู้นตัวอะไรเนี่ยทีเล็กเหรอ โอ้โหกำลังตีกับแมมมอสอยู่เลยครับ กระโดดไปแจมแจมด้วยเพื่อนแจมด้วยตายไป เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะขึ้นสลบอยู่แป๊บหนึ่งนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นทีเล็กหรือว่าแมมมอสครับตอนที่กัดไปทีแรกอะ ลองกัดเบาๆครับกัดเบาๆทีเดียวตายเลยครับ กัดแรงๆดูดิแรงๆก็ตาย <laughs> โอ้โหสรุปเลยก็คือยังไงก็ตาย ต้องเป็นพวกที่แบบว่าโหดๆจริงๆเหมือนพวกเชกโนซอรัสอะไรพวกเนี้ย อาจจะ2ทีนะครับ มาตายไปเพื่อน กัดไปลุย กระโดดลงไปเลย ไม่น่าจะตายมั้ง โอ้โหลงมาประมาณ 20% ได้อยู่ ตอนนี้ผมก็วิ่งไปวิ่งมานะครับแล้วก็วิ่งตามน้ำตรงนี้มานะครับมันไหลลงมาสู่บริเวณที่มีหิมะนะครับอยู่ตรงกลาง เป็นเหมือนภูเขาหิมะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียว ด้านบนก็น่าจะมีน้ำมันอยู่นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับ แล้วก็เห็นหางอะไรโผล่ขึ้นมาจากน้ำด้วยไม่รู้ครับน่าจะเป็นสไปโน โอเค แสงของน้ำแข็งค่อนข้างจะส่องใส่ตาเราแสบตามากๆครับอ๋อบนนี้มีเพนกวินครับ แล้วก็มีรูเข้ามาด้วยนะครับ มีน้ำครับในรูมีน้ำแล้วก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้โห ตรงนี้ลงได้ครับ ข้างล่างนี้มีอะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ ทางออกมาด้านนอก โอ้ยสไปโนโอ้ยตกใจสไปโนมาได้ไงวะ ไม่รู้สไปโนมันมาจากไหนครับ โอ้โห ก็ไม่มีอะไรครับแค่เป็นพื้นที่ เอาไว้ให้พวกเพนกวินพวกนี้ครับได้เล่นกันเอาละครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวภารกิจต่อไปของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจับแรดนะครับผม อยากจะได้แรดมากๆเลยตอนนี้ ทีเล็กเราตอนนี้ก็กำลังบ้าคลั่งด้วยครับ ผม set aggressive เอาไว้ไงเดี๋ยวต้องไป สกัดความบ้าของเดอะล็อกก่อนครับเดอะล็อกโคตรโหด ฆ่าทุกตัวที่ขวางหน้าเลย จริงๆตรงนี้ก็มีแรดเยอะนะแต่ว่าตายหมดแล้วครับโดนเดอะล็อกฆ่า เดี๋ยววันนี้ก็ไม่ได้สนใจเลเวลเท่าไหร่ครับ เอาเป็นสีสันสวยๆตามที่ผมชอบก็แล้วกัน ผมอยากได้สีแบบว่าออกน้ำตาลเข้มๆหน่อยอะ ดูดุดันดุดันหน่อยสีขาวไม่เอา ระหว่างนี้ก็หาเบอร์รี่พลางๆก่อน เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้ สวยหรือเปล่า ตัวนี้ไม่สวยครับไม่สวยไม่เอา ผมจะเอาแต่ตัวที่สีสวยๆเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่เอา ไปทางด้านนู้นครับรู้สึกว่าจะมีหนึ่งตัวครับที่โดนสเปคผม อุ้ยแต่ว่ามันโดนเสือกับหมาป่าลุมอยู่นี่ มันจะไหวเหรอ อันนี้เป็นศึกแรดนะครับปะทะหมาป่าครับผมมาดูกันเลยใครจะเป็นผู้ชนะ หมาป่าน่าจะตายครับ ไอตัวสีขาวนี่มีเลือดออกแล้วนะ ไปเพื่อนพี่เอาใจช่วยอยู่จัดไป ไอตัวสีส้มก็อึดใช้ได้ครับแต่ว่าสีส้มจะตายแล้วนะสีส้มน่าจะตายก่อนครับผม เป็นไงสู้ไหวเปล่า มันกำลังรวมพลังกันขวิดเสือขวิดหมาป่าเลยครับโอ้โห รอแร่ครับไอตัวนี้รอแร่เลยครับเกือบตายแล้วครับ ผมว่าตายแน่นอนเลยและตัวนี้ ตายชัวร์เลือดออก เยอะมากๆ เอาไปสู้เขาขวิดไปขวิดไป เร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียวตายอุ้ยมันตายแล้วอุ้ยแม่งหมาป่ามันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับ มึงมาผิดทางแล้วไอ้น้อง มึงมาผิดที่แล้วโอ้ยเฮ้ยตัวนี้มาช่วยเราเว้ยสุดยอด ไอ้ตัวนี้ใช้ได้เลยครับมาช่วยเราครับผมเลเวล475นะครับตัวนี้ อยู่ในเกณฑ์โหดเลยเดี๋ยวขอไปดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้ามีสีที่ถูกใจหรือเปล่า โอ้ยตัวนี้ก็เลือดอาบเลยครับตัวนี้เลเวล170ยังไม่เจอสีที่ถูกใจเลยวันก่อนมีสีที่ถูกใจก็ไม่รู้หายไปไหนแล้ว แต่ถ้าไม่ได้ก็เอาไอ้ตัว400กว่าเมื่อกี้ก็ได้ครับโอเคอยู่ อยู่ในเกณฑ์สวยอยู่ กวางเรนเดียร์เมื่อวานก็ผมฆ่าตายไปแล้วด้วยไม่ทันดู ระหว่างที่เราหาเราก็เก็บเบอร์รี่ไปพลางๆแล้วกันครับวันนี้ขอแบบเรื่อยๆแล้วกันไม่ต้องรีบนะ เรารีบๆเยอะมาหลายวันแล้วไงวันนี้เอาแบบชิลๆสบายๆเป็นการเดินชิมบรรยากาศแถวๆนี้ก็แล้วกันครับ บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจที่จะจับตัวโหดๆเราอาจจะได้เจอตัวแปลกๆก็ได้ไม่แน่ เกมนี้มันไม่แน่นอนอะ ด้านบนนี้ก็มีแรดเยอะนะ แต่สีมันไม่ค่อยโดนใจไง ตอนนี้ผมต้องการสีที่โดนใจมากๆไอ้สองตัวนี้ก็ไม่สวย ผมว่าไอ้ตัวเลเวล475สวยสุดละ แองไคโลตัวนี้ก็ ไม่เท่าไหร่ โอเคครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปจับตัวเลเวล475เอ้ยเดี๋ยวเสือจัดไปจัดมาจัดมา ล่วงไปเพื่อน ตายไปเลยมึงตายไปเลย ใจถึงเหรอ ใจถึงผิดคนแล้วน้อง โอเคสรุปก็เอาตัว475นะครับที่เราเจอเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ผมว่าสีมันก็โอเคแล้วล่ะถึงมันไม่สวยมากแต่ว่าก็ใช้ได้นะครับผมไม่ถือว่าน่าเกลียดอะไร ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมลูกดอกยาสลบด้วยตอนนี้มีอยู่205นัดนะครับ ชิวๆแต่ผมจะใช้หอกผมว่าหอกน่าจะหลับง่ายกว่าตัวนี้ป่ะ ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนั้นเลเวล400กว่าเฮ้ยตีกับหมาป่าอีกแล้วเหรอ รอบนี้ต้องช่วยแล้วครับ ต้องช่วยแล้วรอบนี้มาเข้ามาเลยเข้ามาไอ้น้องหูแม่งกัดโคตรแรงเลยครับ กัดแรงสุดๆเลยหมาป่าชุดนี้กัดแรงมากๆเลเวล440ด้วย ไอ้ตัวนี้จะหนีอย่าหนีอย่าหนีไม่รอด เฮ้ยแรดแรดแรดแม่งแรดขวิดโคตรแรงเลย เดี๋ยวฆ่าพวกนี้ทิ้งก่อนครับเดี๋ยวมันตื่นขึ้นมา เลือดเยอะมากๆด้วยขอบอกเลยครับ โอ้โหโคตรอึดเลยอะหมาป่าตัวเนี้ย ไอ้แรดมันแบบว่าอาฆาตมากๆเลยครับมันลงไปขวิดหมาป่าถึงในน้ำเลย ตอนนี้ต้องหลบการขวิดของมันให้ได้เพราะว่า damage มันแรงสุดๆเลยครับตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าปืนผมจะพังก่อนหรือเปล่า เข้ามาเลยเพื่อนสบายๆ ไอ้น้อง มา เราก็เหมือนนักล่ากระทิงครับ มาล่าแรด เข้ามาเลยเข้ามาเลย โดนไปหนึ่งทีโอ้โหแม่งขวิดกูตกน้ำเลยเวน แม่งขวิดโคตรแรง อะไรมึงจะขวิดแรงปานนี้ เข้ามาเข้ามา แทงมาแทงล่วงครับ นี่เรียบร้อยแล้วค่าสลบมันเท่าไหร่ ค่าสลบมัน 17,664 ครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับค่าสลบเยอะใช้ได้ เดี๋ยวต้องทำ sedative narcotic ไปด้วยครับ ตอนนี้ขาดคริสตัลกับ narcotic 50 ถังโอเคครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมขอกลับบ้านไปทำ sedative narcotic มาก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยมาใส่อาหารกันดีกว่าครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็ได้ยาเขียว sedative narcotic มาแล้วนะครับแล้วก็เฮ้ยไอหมาป่าเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหไปแป๊บเดียวแม่งมึงอะไรวะอะไรวะอะไรออกมาออกมาแม่งเฮ้ย taming รถแน่นอนเลยครับ เวรกรรม โอ้โหอะไรวะ ไอตัวนี้มาจากไหนวะเนี่ยไอตัวนี้ต้องเป็นตัวที่หลับอยู่ในน้ำแน่เลย โชคดีว่า ไม่ตายนะครับถ้ากลับมาช้ากว่านี้ผมว่าตายแน่นอนเดี๋ยวใส่ยาเขียวไปเลยครับ sedative narcotic แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะอุ้ยแม่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นกนี่อีก นกอย่าเสือกอย่าเสือก โอ้สีสันเหมือนส้มโอเลย ตายไปซะมึง ถึงมึงจะเหมือนก็ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวยัดเบอร์รี่ที่เหลือไปเลยครับ taming เหลือแค่ 30% เองโอ้โหเสียดายมา แม่งมาจากไหนกันหมดไม่รู้ครับเมื่อกี้ก็ กะว่าเคลียร์ไปแล้วนะ ผมคิดว่าผมเคลียร์ได้หมดแล้วนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นน้อยด้วยครับผมบวกแค่ 88 เลเวลนะแต่ว่าไม่เป็นไร เอาละครับผมขณะนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับอีกนิดเดียวครับผม เรียบร้อยครับเราได้แรดมาแล้วนะครับผมชื่อของตัวนี้ก็เดี๋ยวค่อยตั้งกันแล้วกันตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเดี๋ยวใส่ที่ขี่ให้มันกันเลยแล้วกันเราจะไป test ดูว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนครับค่าพลังของมันตรงนี้นะครับสูงพอสมควรนะครับมีเลือด 8,200 stamina นะครับ 1,068 damage 473 นะครับผม ก็ปัจจุบันตอนนี้ก็ยังคงวิ่งช้าอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมา test กับแมมมอสตัวนี้ก่อนเลยเพราะยังไงถ้าผิดพลาดก็ยังมีชมพู่นะครับคอยช่วยเราอยู่ครับผมเฮ้ยติดอะไรวะ โอ้ติดลูกกวางโอ้โหลูกกวางตัวนี้น่ารักครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะมาจับแล้วก็เลี้ยงจนโตเลยแล้วกันครับโอ้โหโคตรแรงครับ แมมมอสตัวนี้ชิวๆเลยสบายๆครับผม โอ้โห ใช้ได้เลยครับควิดเข้าไปกระจุย กระเด็นครับแต่ไม่ตายครับยังเหนียวอยู่มาลองกัน ผมว่ากับหางตุ้มนี่โอเคอยู่นะ อึดใช้ได้ครับหางตุ้มตายไปครับอึดยังไงก็ไม่รอดโอเคครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ